ในเมื่อ ผมเป็นนักมวยเขาเป็นนักมวยจะชกกันต้องการเงินคนสนับสนุนเงินลงผู้ลงทุน เหมือนกัน แต่ฝั่งเขาฝั่งสลิ่มเสือกบอกว่านักลงทุนนี่ก็คือเป็นผู้สนับสนุนเขาเป็นนักลงทุนแต่ฝั่งผมไอ้พวกสลิ่มคิดว่ากลายเป็นว่าเงินบริจาคพ่อมึงตาย เงินบริจาคไม่เคยหลุดไปจากปากผมเลยหลุดไปจากปากสลิ่มทั้งหมด ไอ้นี่มันเรื่องเงินบริจาคที่ไหนมันเรื่องของการเดิมพันการพนัน คุณไปอธิบายไอ้คนแบบนี้คุณอธิบายชาติหน้าคุณก็ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะมันไม่พยายามจะเข้าใจอะไรหรอก ผมขอบคุณที่พวกแฟนคลับผมไปอธิบายให้มันฟัง แต่คุณบางคนก็ทราบดีว่า มันก็เข้ามาถามว่า เงิน ทำไมต้องบริจาคเงินบริจาคถ้าไม่ได้ชกแล้วจะไปไหน คนก็ไปถามว่าแล้วมึงอ่ะให้ตังค์เหรอ คือคนถามนะไม่ให้ไอ้คนให้เนี่ยไม่ได้ถาม คนที่สนับสนุนผมไม่ใช่บริจาคนี่คือการสนับสนุนนี่การเดิมพัน ต้องไหมรวบรวมเงินสนับสนุนเงินเดิมพันแล้วเอาไป วางเดิมพัน แล้วก็มีคน 2-3 คนให้ผมมา100,000เดิมพันข้างผม100,000ผมก็เอาไปโพสต์ไปที่หน้าโพสต์แล้ว ทั้งหมด 300,000ถ้าผมชนะขออนุญาตฝากผมไปทำบุญ ทั้ง 300,000เลย มี 200,000 คนหนึ่ง 50,000 50,000 2 คน ทั้งหมด 300,000 ก็อนุญาตขออนุญาตว่าถ้าพี่เมย์ชนะ ขออนุญาตว่าฝากพี่เมย์ทำบุญเลย เขาเชื่อใจผมขนาดนี้ แล้วผมก็โพสต์ให้พวกคุณได้เห็นเมื่อ 2-3 วันก่อน และวันนี้ผมก็สั่งให้น้องหนิงเนี่ย คืนเงินทั้งหมดเลย ทั้งหมดนะ อ่ะนี่คุณดูดินี่ คุณจะเห็นตัวเลขนะว่าเนี่ย50 บาท50 บาทผมก็สั่งให้น้องหนิงโอนให้หมดนะ โอนหมดโอนคืนหมดไปแล้ว คนอย่างผมอ่ะ ขนาดเสี่ยโบ๊ทให้เงินผมชกมวยเนี่ยมีค่าตัว 300,000ผมยังไม่เอาผมเลยไม่เอาเลยผมยัง บริจาคให้หมด ผมยืนยันตั้งแต่ต้นแล้วเงิน 300,000 ชกมวยอะไรเนี่ยผมไม่เอาผมบริจาคให้หมด มันไม่ใช่อาชีพผม ผมฉลาดมากๆแล้วผมก็หาเงินเก่งมากๆผมหาเงินเป็นล้านๆผมโอนคืนหมด50 บาทอันนี้คุณดูมันมีเยอะนะมันมีเยอะมันมีเยอะแต่เอาให้ดูเนี่ยคุณเห็นตัวเลขไหม50 บาท ขอบคุณมากๆเลยที่บรรดาแฟนคลับผมเนี่ยที่ติดตามผมแล้วก็ อ่ะเนี่ยผมโอนคืนหมดนี่อ่ะ เนี่ยเหรอด้านนี้เหรอหนูนี่ คุณดูคุณดู มันอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะไม่เป็นไรหรอกคุณคงรู้แหละเนี่ยผมโอนคืนหมดไปแล้ว ล้านหนึ่งโอนไปแล้วจบ ปะโธ่ไอ้เงินล้านนั้นมันอยู่ในบัญชีเงินส่วนตัวผมมีเป็นล้านเก็บไว้ที่บ้านปะโธ่ ผมจะมาเอาเงินอะไรบ้าๆบอๆแบบนี้เงินบริจาคไอ้เงินค่าตัวผม300,000ผมยังยกให้เลย ผมบอกผมไม่เอาสักบาท เงินการพนันเงินเดิมพันก็ส่วนเดิมพันผมไม่เอามาเกี่ยวข้องกับตัวผม ไอ้พวกคนโง่ไอ้พวกที่คนที่มันอ่านภาษาไทยวันไม่เกิน7บรรทัดมันก็คิดว่าผมเนี่ยเอาเงินบริจาค มาเล่นการพนัน
เอาเงินสับ
อ่านหนังสือเกิน7บรรทัดไหม มึงจบป.อะไรมาเนี่ยผมจบปริญญาโทในเกียรตินิยม ออสเตรเลีย มึงไม่เข้าใจเหรอว่าเงินนี่มันไม่ใช่เงินบริจาคนะ อ่านหนังสือให้มันเกิน7บรรทัดหน่อย ผมละอายใจนะที่ต่างชาติมาพูดแบบนั้นคนไทยอ่านหนังสือไม่เกิน7บรรทัด ฟังไม่ได้สับจับมากระเดียดนี่คือสันดานของพวกสลิ่มเลย ไม่สนใจหรอกว่าข้างบ้านไอ้ราชประสงค์จะมีคนตายเป็นร้อยคนบาดเจ็บ 2,000 คนไม่สนใจ ร้องห่มร้องไห้กูไม่ได้ไปห้าง เวิลด์เทรดถูกเผา นี่คือสันดานเลยผมกำลังจะแยกให้เห็นเลยว่า คุณไปดูในโพสต์ผมนี่ ในตลอด1อาทิตย์ที่ผ่านมานะมีคนมากด ไลค์กดชอบผมกดติดตามกด love ผมนะ โพสต์หนึ่งเป็นหมื่นๆคนมาให้กำลังใจผมส่งกำลังใจส่งของมาให้ส่งวิตามินส่งเกลือแร่ส่งโอ้โหส่งสารพัดจะส่งมา คุณไปดูฝั่งเขาดิ โดนถล่มชิบหายวายป่วกด่าพ่อล่อแม่ยันขุด ยันลากมะม่วงมาเลย คุณก็จะเห็นเลยว่ามันแตกต่างกันอย่างชัดเจน และคุณก็ไปดูเถอะ ว่า ฝั่งผมฝั่งประชาธิปไตยเนี่ยมีใครชื่นชมยังไงกันบ้าง ฝั่งสลิ่ม ด่าพ่อล่อแม่มันยังไงบ้างด้วยความสับปลับกับกรอกปิ้นป้อนตอแหล นะครับ มีอะไรบ้างคุณก็คงเห็นแล้วล่ะเละเป็นโจ๊กจนต้องบางทีต้อง จะปิดเฟซหนี <laughs> เนี่ย ผมจะบอกไว้ให้ว่าผมทราบเกมตั้งแต่ต้นจนจบแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าเพื่อนผม เมื่อทราบข่าวเนี่ย เขาก็โทรมาหาผม ผมบอกตรงๆนะถ้าเป็นทีมชาติทั้งหมดนะสมมติมี100 คนนะโทรมาหาผมไม่ต่ำกว่า50 คน โทรมาเล่าพฤติกรรม ความเลวทรามเหลี่ยม หลอกแดกเงิน ของคนกลุ่มหนึ่ง ผมไม่ได้บอกเป็นผู้พันวิทย์นะไม่ใช่นะผมไม่ได้บอกเป็นผู้พันวิทย์นะผมบอกว่าคนกลุ่มหนึ่ง และผมก็ไม่ได้บอกว่าเป็นคนใต้นะไม่ได้บอก ผมบอกว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง มีพฤติกรรมแบบนี้ หลอกกินโต๊ะหลอกแดกคนหลอกแดกเศรษฐีหน้าใหม่ๆที่เข้ามาในวงการ ผมเห็นหลายคนเศรษฐีหลายคนที่มีความตั้งใจดี อยากจะให้มวยไทยเป็นเรื่องของเกมกีฬา แต่ก็หมดตัวออกไปหลายคนมีคนเล่าให้ผมฟังเพราะผมเรื่องพวกนี้ผมไม่ได้ไปคลุกคลีกับเขา อย่างเช่นพี่พเนียง เล่าให้ผมฟังสายสี่เล่าให้ผมฟังนะครับแล้วก็อดีตทีมชาติเยอะแยะมากมาย เล่าให้ผมฟังว่า พี่เมย์ มันจะ หลอกกินเดิมพันพี่เมย์นะต้องระวัง ผมรู้ตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่คุณต้องเข้าใจ เราจะต้องฟังหูไว้หูอย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรมากแต่เราฟังเป็นข้อมูลไว้ และหลังจากนั้นเป็นต้นมามันก็ปรากฏ ขึ้นเรื่อยๆความชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆความชัดเจนในการที่จะหลอกแดกเงิน ไอ้มัดจำเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยนสัญญาแก้สัญญาให้ผมเห็นสัญญาแค่ไม่เกินครึ่งวัน ถ้าผมโง่โง่เซ่อเซ่อ เซ็นไปปั๊บ คนที่จะเสียหายที่สุดคือนายทุนของผม คนที่จะเสียหายที่สุดคือนายทุนของผมเพราะว่าอะไรเพราะเงินนายทุนของผมทั้งหมดเนี่ย 1.5 ล้าน สัญญามันภาษาไทยนี่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษผมอ่านออกผมเห็นแล้วมันไม่ใช่ วางมัดจำกันคนละ 1.5 ล้าน ถ้าไม่มีเงิน 3.5 ล้านมาวางในวันก่อนชกจะโดนยึดมัดจำ 1,500,000 บาท ซึ่งคุยกันแล้วเรียบร้อย ผมบอกว่าอันนี้ไม่ได้ต้องไปแก้ออกไม่ได้ พอฝั่งนั้นมันรู้ว่า ผมรู้ไตมันแล้ว ผมบอกเลย ไม่ว่านายทุนผมจะหายหรือไม่หาย ผมก็เซ็นไม่ได้อยู่ดี ไม่มีทางที่เซ็นเพราะผมต้องปกป้องพวกพ้องของผม ถูกต้องไหม ผมต้องปกป้องพวกพ้องของผมผมจะให้เนาะเพื่อนผมเนี่ยเสียเงินเป็นล้านๆได้ยังไงไม่ได้ มันต้องเกิดความยุติธรรม พอมันรู้ไตผม มันก็เปลี่ยนเลย กลายเป็นล้านชนล้านกัน ผมก็แกล้งยื่นไปบอกว่า วางมัดจำเท่าไหร่ 10-20% โอเคจบก็วางแค่แสนสองแสน วาบเลย วาบออกมาทันทีเลย ไอ้แสนสองแสน เดี๋ยวไปถึงวันชกกูก็ได้เงินแค่แสนสองแสนนะสิ แล้วก็โดนน็อก เข้าใจใช่ไหม คุณเข้าใจหรือยัง คุณตามผมทันไหม มันจึงบอกว่าต้องเอาล้านมาชนล้าน เข้าใจไหมเพื่ออะไร เพื่อวันก่อนจะชกมันจะหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่จะกินเงินมัดจำผม นี่คือสันดานของคนกลุ่มนี้ ไม่ใช่ผู้พันวิทย์นะไม่เกี่ยวกับผู้พันวิทย์ นี่คือสันดานของคนกลุ่มนี้ คุณเข้าใจหรือยัง โอ้ยดันไปให้ถึงหมื่นเลยดันไปดันไปเลยดันไปเลย ก็มี ข้อแม้ขึ้นมาใหม่ในอีกวันต่อมา ตกลงล้านต่อล้านไม่เอาแล้วนะ ไอ้เมธีมันรู้ไตแล้ว ล้านไม่เอาแล้วล้านต่อล้านไม่เอาแล้วจะหลอกมัน ว่าจะขอค่าตัว 1.5 ล้าน คุณรู้ไหมว่า ในโพสต์ของผมเนี่ย ในโพสต์ของผมนะเขามาบอกว่า มึงคิดว่ามึงเป็นบัวขาวหรือไงวะขอค่าตัว 1.5 ล้านบัวขาวค่าตัวล้านเดียวเอง <laughs> แกขนาดนี้อันนี้ผมอ่านให้ฟังแกขนาดนี้เนี่ย มึงชกได้ 50,000 มึงก็บุญหัวแล้ว แล้วไม่มีเดิมพันด้วย กะว่ายังไง จะลวงผมให้ผมเป็นโปรโมเตอร์ จัดการชกนี้เกิดขึ้น หวังว่าจะได้ค่าตัว 1.5 ล้าน มีขอค่าตัวก่อนด้วยนะล่วงหน้า 50% ก็คือ 750,000 ถ้าสมมุติว่าผมจัดปั๊บผมก็ต้องไปวางมัดจำค่าสถานที่ค่า organize งาน จัดถ่ายทอดสดทั่วประเทศนู่นนี่นั่น แน่นอนแหละผมเชื่อว่าคู่ของผมเนี่ยมีคนมาดูเนี่ยหลายพันหลายหมื่นคนแน่ๆแล้วก็มีเป็นคนเป็นล้านคนทั่วประเทศอยากดูแต่คุณจะไม่ได้ดูหรอกเพราะ เขาจะหาเหตุนู่นนี่นั่น แล้วเขาก็แดกเงินไปแล้ว 750,000 ล่วงหน้าเบิกเงินล่วงหน้าไปแล้ว และสุดท้ายก็มีเหตุว่าไม่ได้ชก ผมก็จะมีหนี้เป็นล้านๆเลยเกิดขึ้น นี่คือความเลวทรามฉ้อฉลความเหลี่ยม ในระดับอนุบาล บังเอิญว่าผมเนี่ยอายุ50กว่ามีประสบการณ์พอสมควร จึงอ่านเกมทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ และผมก็เห็นในโพสต์วันเนี้ยในคอมเมนต์หลายคนเลยก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน เรื่องของ เริ่มมีเรื่องแบบนี้เยอะขึ้นพูดง่ายๆนะ ประมาณสักจากเดิมเนี่ยประมาณสัก 5% วันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 30% แล้ว คนเริ่มเข้าใจละว่า เขาไม่ได้อยากชก เขาอยากกินเงินมัดจำ แต่ผมไม่ได้บอกว่าพี่วิทย์นะ ผมกำลังเล่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในวงการหนึ่งเฉยๆ คุณดูวันนี้คุณดูหน้าผมดิ นี่ยังไม่ได้เซ็นสัญญาชก ผมเตรียมตัวผมเริ่มซ้อมแล้วลดลงไป6 โลกว่า คุณดูความมุ่งมั่นของผม ทั้งที่ผมรู้นะไม่ได้ชกแต่ผมเป็นคนแบบนี้ ผมเป็นคนทำอะไรแล้วผมต้องทุ่มเทอย่างสุดความสามารถ และโดยเฉพาะนะ คนที่จะถือหางผมเพื่อนๆผมรวมทั้งนายทุนผมนั่น1,500,000คนนั้นคนเดียวถือหางผม1,500,000เพื่อนผมเนี่ย มาถือหางผมอีก 6-7 แสนบาท ผมมีเงินอย่างน้อยๆใน 2-3 ล้านบาท ที่ไม่ใช่เงินผมนะ ผมต้องทำให้อย่างสุดความสามารถ เพื่อให้พวกเขามั่นใจว่าเขาจะไม่สูญเสียเงินไปโดยเปล่าแน่ๆและเขาถึงมั่นใจว่าคนอย่างผมทำได้แน่นอน74 กิโล ชั่งเช้าชกเย็นก็ยังทำได้ ด้วยวิสาการกีฬานะครับด้วยเรื่องของอดีตแชมป์โลกหลายคนที่เป็นน้องๆผมเนี่ยจะมาช่วยควบคุมเรื่องน้ำหนัก เอาละกลับมาที่ คู่ชกระหว่างเมธีกับยอดวันเผด็จ คุณรู้ไหมว่าเขามีทั้งหมดข้อแม้เนี่ยยาวขนาดนี้ข้อแม้ของเขา ข้อแม้แรกเรื่องค่าตัว ตอนแรกชกกับลุงศักดิ์ไม่เอาค่าตัวนะครับ พอจะชกกับผมเอาค่าตัวแล้ว 300,000นะครับ แล้วขอเดิมพันเปลี่ยนจากข้างละ5 ล้าน เป็นข้างละ10 ล้าน นะครับ เสร็จปั๊บ ไปลากเอาบิ๊กเสื้อแดงมาอีก บิ๊กเสื้อแดงที่เขาบอกก็คืออะไรแลมโบ้จตุพร แล้วก็บอกว่าคนเสื้อแดง 99% เกลียดเมธี เอ้า วันนี้ ใครที่บอกว่าใครที่เป็นคนเสื้อแดงแล้วบอกว่า รักเมธี ให้กดหัวใจรัวๆมาเดี๋ยวนี้เลย เขาบอกว่าคนเสื้อแดง 99% เกลียดเมธี ในนี้มีใครเป็นเสื้อแดงไหม ช่วยกดหัวใจรัวๆมาให้เฮียเมธีตัวน้อยๆคนนี้สักหน่อย โอ้โหหลังจากนั้นหลังจากที่เขาลากเอาบิ๊กเสื้อแดงมา เขาก็เปลี่ยนชื่อตัวเองจากยอดบรรพเดชไปเป็นเสื้อแดงธรรมะ นะครับเปลี่ยนนะ และก็ขอ อยู่ที่หน้าสนามมวยบอกว่าขอเงื่อนไขอย่างเดียว74กิโล ที่หน้าสนามมวย ไม่เกิน1ชั่วโมงเดินไปที่เวทีมวยบอกว่ามีข้อแม้อีกแล้วว่าชกมวยสากลแต่ขอเป็นชั่งน้ำหนักแบบมวยไทยคือชั่งเช้าชกเย็น นี่คือสิ่งที่เขาเปลี่ยนนะครับ และก็เปลี่ยนอีกแล้วว่า ขอเป็นวางมัดจำ 30% นะครับ เปลี่ยนอีกแล้วว่า ขอเป็นเงินเดิมพันล้านชนล้าน เปลี่ยนอีกแล้วว่า วางมัดจำ 10% ไม่มีไม่เอาแล้วขอเป็นเอาเงินสดๆล้านชนล้านมาชนกัน และในคืนนั้นก็เปลี่ยนอีกว่าล้านชนล้านไม่เอาละยกเลิก เปลี่ยนเป็น ขอค่าตัว 1.5 ล้าน แล้วก็ไปลาก เอาเซียนมวยมาเป็นพวกหาว่าผมไปด่าเซียนมวยหาว่าผมไปด่าเสี่ยโบ๊ท ซึ่งผมก็บอกพวกคุณไปคุณก็ได้ยินว่าผมสงสารเสี่ยโบ๊ทมากๆในคืนนั้นเสี่ยโบ๊ทเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยประมาณ20รอบมั้งโทร บอกผมไปผมบอกไปเสี่ยโบ๊ทเอาไปบอกพี่วิทย์บอกไปบอกมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในคืนนั้นสัญญาเปลี่ยน2รอบ ในคืนเดียวภายใน3ชั่วโมง ก็ไปลากเอาวันอยู่บำรุงมาอีก ซึ่งวันอยู่บำรุง ก็ไปโพสต์ว่าผมไปเอาเงินบริจาคไม่ใช่เงินบริจาคอธิบายไปเมื่อกี้แล้วมันเงินสนับสนุนเงินพนันเงินวางเดิมพัน อาจจะเป็นเพราะว่าผม พูดยาวชั่วโมงหนึ่งน้องวันอยู่บำรุงอาจจะฟัง ไม่ได้สับ ก็เลยเอาไปโพสต์ไม่เป็นไรก็ทัวร์ลงไปแล้วเรียบร้อย พร้อมกับพี่วิทย์ลากเอาวันอยู่บำรุงไปแปะที่โพสต์เขาทัวร์ลงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีหนังสือนะไทยรัฐใช่ไหมเดลินิวข่าวสดอะไรก็เอาโพสต์ของพี่วิทย์ที่มีน้องวันเอาไปแปะขอบคุณน้องวันอยู่บำรุงที่อย่างนั้นอย่างนี้เป็นลูกผู้ชายอะไรไม่รู้พูดไป คุณไปอ่านคอมเมนต์บ้างคุณไปอ่านคอมเมนต์บ้างว่าเขาพูดถึงคุณยังไง ผมไม่ได้พูดถึงว่าบิดามารดาของคุณจะโดนด้วยนะเขาพูดถึงคุณยังไง ลักษณะอย่างนั้นแล้วคุณมาดูในโพสต์ผม หมื่นกว่าคน ชื่นชมยินดี และวันนี้ผม ได้ถาม บรรดาแฟนคลับของผม ทั้งประเทศว่า ผมควรจะชกไปต่อหรือพอสำนี่ เสียงเป็นเอกฉันท์เลยบอกว่าพอพี่เมย์พอแล้ว พี่เมย์ได้ใจมากๆแล้ว พี่เมย์โชว์แล้วได้เห็นแล้วว่า ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยหัวใจมันเข้มแข็งและยิ่งใหญ่มาก โอ้โหความชื่นชมเป็นพันๆกดไลค์เป็นหมื่นๆน้องขอขอบพระคุณมากวันนี้คุณต้องดูนะว่าเนี่ยยังหัวใจให้ผม TikTok ไม่หยุดเลยเนี่ยส่งดอกไม้ส่งของขวัญมาให้ผมเนี่ย ผมได้สตางค์จากตรงนี้ด้วยนะ ผมกำลังสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้เกิดขึ้น และผมกำลังฉีกหน้ากาก ไอ้พวกเผด็จการทหารจอมปลอม ที่มันบิดคำพูด เรื่องไอ้เงิน 10% กลายเป็นว่า เมธีมีเงินแสนเดียว มีเงินเดิมพันแสนเดียว ผมจบปริญญาโทผมบริหารงานองค์กร ซึ่งมีลูกน้องใต้บังคับบัญชาผมเนี่ยมีเป็นร้อยคนนะ อย่างที่ผมบอกผมต้องให้เกียรตินายทุนผมต้องแยกแยะ บัญชีส่วนตัวผมบัญชีนายทุน ถูกต้องไหม และผมก็แจ้งพวกคุณไปอย่างชัดเจนว่า 300,000 บาทผมไม่เอา ผมยังยืนยันกับเสี่ยโบ๊ท จนก่อนที่เสี่ยโบ๊ทจะขอถอนตัว ผมยังยืนยันอยู่เลยว่า ศึกครั้งนี้จัดเถอะ ผมไม่เอาค่าตัวเลย 300,000 ผมไม่เอา ผมมีสมอง ผมมีความคิด ผมหาเงินทางอื่นเป็น ผมไม่จำเป็นจะต้องมันไอ้นี่มันไอ้ชกนี่ผมต้องการอยากชกเฉยๆ อยากจะให้มันรู้ซะมั่งว่า มึงอย่ามารังแกคนได้ง่ายๆ อย่างที่ผมบอกไง ผมแพ้ก็ไม่เป็นไร แต่ผมขอให้ได้ต่อยมัน แค่นั้นเอง